ต้องเตือนไว้ก่อนเลยว่า Protector ช่วงนี้ฮิตมากๆนะครับฮิตมากๆ แต่มันจะมีเงื่อนไขที่เราจะมาเล่นบอร์ดซายาราคาร fan service อยู่นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะรู้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำบอร์ดนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือตอนเนี้ยซายานะครับมัน buff มาเพราะงั้นมันลั่นมากนะครับ แล้วก็ตัวของราคารกับจันน่าเนี่ยเอ่อมันจะช่วยมี damage เวท แล้วก็คือมันจะเป็นบอร์ดที่ สมบูรณ์กว่าบอร์ดซายาแบชชั่นนะครับ แต่ถ้าในเรื่อง flow เนี่ยความเล่นง่ายณปัจจุบัน meta ตอนนี้เนี่ยซายาแบชชั่นจะเล่นง่ายกว่านะครับ เพราะว่าไม่ต้องแย่งตัวละครกับใคร แล้วก็มีทั้งเรื่องของตัว Star Guardian กับ Edgelord ที่มันจะลงได้ตั้งแต่ตัวละครถูกๆด้วยเนาะ เพราะว่าถ้ามาเล่นซายา Protector เนี่ยตัวละครที่เป็น Star Guardian กับ Protector เนี่ยแล้วก็ตัว Edgelord จะเป็นตัว สาม บาทนะครับคือยาสูกับเนโกะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะงั้นก็ flow การเล่นอาจจะยากนิดนึง แต่ถ้ามาถึงก็เก่งเหมือนกันนะครับ ถ้า scout ดูแล้วไม่มีใครเล่น Protector ก็มาเล่นบอร์ดนี้ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการหาผลไม้ fan service เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเทคนิคอีกทีนึงตอนที่พาไปดู gameplay นะครับ หลักๆ เรามาดูบอร์ดก่อน จะเห็นว่าผมไม่ได้ออกตัดเลือดไว้ให้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเจาะเกราะด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอเทมเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะ ตัวของไอ ไอ Kraken Fury นี่อาจจะเป็นเจาะเกราะก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะใส่เป็น Even Shroud Sunfire ให้เนโกะหรือว่าอาจจะเป็นมอเรโลให้จันน่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆ ถ้าได้ไอเทมแบบนี้คือมันจะลั่นที่สุด แล้วก็ไอเทม utility ก็ไปใส่ตัวอื่นเอาไว้อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนั้น ขอกุนซูก่อนนะครับ ขอกุนซูให้ซาย่า ขอกากอยให้กับราคานะครับ แล้วก็ไอเทมของราคาเนี้ยมันแอบขายฝันนิดนึงในช่วง สอง ดาวนะครับ ก็คือไททันกับตัวของ Archangel เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำราคา สาม ดาวเมื่อไหร่นะครับ แล้วไอเทมเป็นเซตนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ตายแล้วนะ มันแทบจะไม่ตายแล้วนะครับ แต่ถ้าช่วง สอง ดาวเนี่ยจะเหม็นๆนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองประเมินดูจริงๆแล้วไอเทมตรงเนี้ยไม่ได้เอ่อไม่ได้ fix นะครับ อาจจะเป็น Warmog Steadfast Heart เป็นไอเทมแทงสามัญประจำบ้านอะไรก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามัน สาม ดาวเนี่ย แล้วคุณได้ไอเทมแบบทำไอเทมแบบนี้มาเนี่ย คุณจะฟินด้วยตัวคุณเองนะครับ เพราะมันจะไม่ตายแล้ว มันฮิวทีเดียวเต็มหลอดด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่โดนบรอมฉุดกระชากลากเข็นไปไหน เพราะว่ามีการซีซีจาก Titan Resolve ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ หลักๆบอร์ด แล้วก็ augment ก็ประมาณนี้นะครับ อืม แล้วก็ตรงนี้คือไฮไลท์ที่ผมบอกว่าเราจะมาเล่นบอร์ดที่เป็นซายาราคารตรงเนี้ย ถ้าเราได้ augment ที่ชื่อว่า Double Trouble ครับ มันคือ augment ที่ทำให้ comp นี้กลายเป็นปีศาจของแท้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมลงโพสให้ทีนึงตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เป็นบอร์ดปกติ แต่ว่า มีบอร์ดอันนี้ครับ ตรงนี้ที่เป็นบอร์ด Double Trouble ถ้าเราได้ Double Trouble มาเราจะเปลี่ยนเลยนะครับ วิธีการเล่นของเราคือเราจะเปลี่ยนเลย เราจะลงตัวละครแค่นี้นะครับ แล้วมันจะเก่งมากๆ แล้วราคาเราจะไม่ออกของเวทแล้วนะ เราจะออกไปของถึกๆล้วนเลยนะครับ เพราะว่าพอ Double Trouble แล้วเนี่ย damage เราเยอะมากๆ เราปิดจบไวได้แล้วนะครับ แล้วก็เราไม่ได้เล่น Protector เยอะ เราไม่ได้มีจันน่ามาช่วยยื้อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Archangel ใส่ให้ให้ราคาก็ติงตองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอเทมแทงเป็นแบบนี้ได้เลย อืม หลักๆเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้ ผมไปเล่นดูแล้วนะครับ โหดมาก ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมนะครับ ผมก็ ไปดูในเกมกัน อ่ะแล้วก็อันนี้ในเกมนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยปกติผมเล่นนะนะ ผมเจอ Crystal Gambit ผมหยิบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมมาหา footage พอดีนะครับ แล้วแล้วประเด็นคือได้ Double Trouble พอดีนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยโพยของ comp เนี่ยนะ ไอ comp ซายาราคาเนี่ยมันมีมาอยู่แล้วนะครับ มันมันมีมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยแต่มันเหม็นสาบนะครับ แต่ว่าณตอนนี้คือมัน buff ซายามาใช่ไหมเพราะ งั้น comp นี้มันก็เลยดูมีภาพขึ้นมานะครับ
Face the light, dweeb.
ก็คือเราจะเล่นเป็นหก Protector เอาเป็นสี่ Protector แล้วก็เป็นซายาบวกกับหนึ่ง Edgelord ที่เป็นยาสุโอะอะไรเงี้ยนะครับ ที่บวกเวลเจ็ดแล้วก็ reroll มา แล้วก็เล่นจันน่าเป็นตัวแบกที่ผมอธิบายไปในช่วงต้นนั่นแหละเนาะแต่ว่าในเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันที่เก่งกว่านะครับ แล้วก็เล่นง่ายกว่า เพราะว่าเราจะได้ใช้ Double Trouble นะครับ ก็คือตัวของเอ่อ Augment เนี้ยถ้าเราลง สอง ตัวนะ มันจะได้เป็นพวก stat อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มซึ่งเป็น stat ที่ใช้งานทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะงั้นไอ้อันเนี้ยผมก็เลยรู้สึก happy มากนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะผมอยากทำ comp นี้แหละก็คือ พูดตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้
The Star Guardian's plans never go wrong.
มี Double Trouble นะครับ แทบไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราต้องมาเล่นซายา Protector เพราะว่า Protector มัน contest เยอะมากนะครับ แต่ Bastion แทบไม่มีใครเล่นเลย ยกเว้นซายาคนเดียวนึกออกไหม แล้วก็ถ้าเราเล่นซายาเนี่ย เราสามารถมี trait Star Guardian ได้ตั้งแต่เรลที่เป็นตัว หนึ่ง บาท แล้วก็มี trait Edgelord ได้ตั้งแต่เชนที่เป็นตัว สอง บาท เพราะงั้น flow ในการเล่นเนี่ยซายา Bastion ผมว่าเก่งกว่าและเล่นง่ายกว่าอยู่ดีนะครับสำหรับเอ่อไอ comp เนี่ยเนาะแล้วก็ไม่ต้องหาผลไม้เยอะด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ต้องการให้บอร์ดมัน cap ที่สุดจริงๆ แล้วได้ Double Trouble มาเนี่ย อันนี้แหละคือคำตอบเลยนะครับ ตัวของ Protector ซายาเนี่ย อันนี้คือคำตอบเลย เมื่อวานกูไปนั่งวิเคราะห์มากูติดสำเนียงเดี๋ยวปรับปรับปรับแป๊บนึง อืมอ่ะ หลักๆก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ก็เรื่องของการหาผลไม้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้หายากนะ มันไม่ได้หายากนะครับ อย่างแรกคือ ผมหยุดอันนี้ให้ก่อน ผลไม้เนี่ย ถ้าเรามี fan service แล้วแน่ๆหนึ่งตัวนะ เราจะยัดให้กับอีกตัวหนึ่งมันจะได้ fan service แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขคือต้องห้ามเกิน stage สี่นะครับ ห้ามเกิน stage สี่เพราะฉะนั้นตัวของซาย่าเนี่ย เอาจริงแล้วตัวของซาย่าเราหยิบอะไรมาก่อนก็ได้ สมมุตินะ เราหยิบอะไรมาก่อนก็ได้ ถ้าเรายัดไปผลแรกแล้วเราไม่เจอ แล้วค่อยมาหา fan service ให้กับราคารก่อน เพราะว่า pool pool พารา power up ของราคาเนี่ยมันน้อยกว่าซาย่านะครับ get ไหม pool power up ของราคามันน้อยกว่าซาย่าคือเราค่อยมาหา fan service ให้กับราคาก่อนตอนหลังก็ได้ตอน stage สามขีดหกก็ได้นะครับ แล้วแล้วถ้าเกิดว่าไม่เจอจริงก็ค่อยขายเปลี่ยนหรืออะไรก็ตามก็ได้หมด แต่ว่าซาย่าผลแรกอะถ้าได้ fan service ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ซึ่งมันได้ยากนะครับ เพราะว่าซาย่าถ้าเรายัดไปในช่วง stage สองเนี่ยมันมีทั้งเอ่อ over nine thousand มีทั้ง max บาบาบามีทั้ง golden age มีอะไรเยอะมากนะครับ ที่มันจะขึ้นมาแทนนะนะเพราะงั้นก็ถ้าหาให้ราคาได้แล้วเนี่ย ยังไงก็เจอเอ่อยังไงก็เจอของซาย่าอยู่แล้วคือหนึ่ง fan service ปุ๊บอีกอีกอันนึงเราการันตีเจอได้เลย แต่ห้ามเปลี่ยนหลัง stage สี่นะ มันจะมันจะได้ถึงแค่ stage สี่ขีดเจ็ดนะครับเป็นแบบนั้น แล้วก็ข้อดีของการที่มันเป็น double trouble นะ ก็คือเราจะลงตัวละครซ้ำๆไปใช่ไหม หมายความว่าเราจะใช้เงินน้อยมากในการซื้อตัวละคร เพราะปกติเราเล่น comp reroll สมมุติเราเล่นซาย่ากับราคา reroll ซาย่า สองดาวอยู่บนบอร์ดตัวหนึ่งแล้วเรามีซาย่าสองดาวอยู่บน bench อีกเพราะว่าเราไม่ได้ลงไปใช้งานอยู่แล้วถูกไหมเพราะงั้นเราก็ต้องซื้อตัวละครอื่นลงมาเช่นอาจจะเป็นจันน่าสองดาวจะเป็นตัวของเมาไฟเอยอะไรเอยคือมันต้องลงตัวละครเยอะถูกไหมแต่ว่าพอเราเล่น Double Trouble เนี่ยตัวละครที่เราซื้อเอาไว้เพื่อที่จะรอให้มันอัปเกรดเนี่ยเราเอามาเล่นแล้วมันเก่งเลยหมายความว่าเราไม่ต้องซื้อตัวละครเยอะเราไม่ต้องใช้จันน่าเราไม่ต้องอะไรพวกนั้นเพราะงั้นมันจะทำให้เรามีเงินในการ roll เยอะยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น Double Trouble เนี่ยมันมีข้อดีอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วพอเราทำสามดาวได้ปั๊บ มันก็จะให้ตัวสองดาวเราอีกเอาจริงแล้วถ้าเราทำถ้าเราเล่น Double Trouble โดยที่เล่นใน comp เก่งๆเนี่ยมันเหมือนเป็น econ ไกลๆเลยเพราะว่ามันช่วยให้เราใช้เงินได้น้อยลงนะครับแล้วก็บอร์ดเก่งขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้ Double Trouble ผมมองว่า force comp นี้เลยก็ได้นะครับมาเล่น comp นี้เลยก็ได้แล้วมันมันมันเก่งมากๆนะมันเก่งตั้งแต่สองดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่ามันเริ่มเก่งตอนไหนแต่ว่าพอมี Double Trouble เนี่ยเราต้องบริหารดูดีดูดีๆเนาะว่าเราจะต้อง roll ตรงไหนให้เราได้มาเป็นสี่ตัวแบบสองดาวตัวนึงหนึ่งดาวตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันติดผลของ Double Trouble อะไรเงี้ยนะครับอืมแต่เรา roll ไว้หกได้แหละเพราะว่ามันมันไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับก็เนี่ยตัวละครคือเท่านี้เลยช่องที่ว่างอยู่ตรงเนี้ยคือช่องของซาย่าอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ติดผลของ Double Trouble นะครับส่วน item ผมพูดไปแล้วในช่วงต้นเนาะก็ตามนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยไหลให้ดู teamfight นะคือมันไม่มีมันคือคือมันชนะขาดเลยครับมันชนะขาดเลยเออแล้วก็ราคาอันเนี้ยออกออกออกเป็น pure tank นะครับออกเป็น pure tank เพราะเราเราไม่ได้เล่นจันน่านะ อืม นี่นะครับไม่ได้มีตัวอะไรมาให้โล่ด้วยเนาะเนี่ยครับผลของ fan service มีหนึ่งตัวปั๊บยัดมาก็ได้อยู่แล้วแน่ๆนะครับแล้วก็อันนี้คือ จะเอาเงินมา roll ฮิตนะครับไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ได้ footage กลัว roll ไม่ฮิตแล้วไม่ได้ footage ครับ
Face light, dweeb.
แต่ต่อให้เล่นปกติผมว่าผมก็เอาอยู่ดีนะเพราะว่า มันสามดาวทุกตัวมันก็เก่งมากๆครับเพราะว่าเรามีตัวของ Double Trouble นะอืมเป็นแบบนั้น ผมปล่อยภาพไหลให้ดูแล้วกันว่ามันเก่งแค่ไหนดูแบบไวๆไปเลยเห็นปะ คือคือมันทั้งแรงทั้งอะไรอันนี้ซาย่าของไม่ครบด้วยนะครับ
The Star Guardian's plans never go wrong.
ดาบมันเยอะเกินนะอันเนี้ยอืม เนี่ย roll แม่งเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็เจอนะครับ แล้วก็เกมเนี้ย ผมไม่มีเจาะเกราะไม่มีตัดเลือดในช่วงต้นเกมแต่มันก็ไม่ได้เป็นไรที่ผมเคยบอกว่าอะไรที่มันเป็น scaling อ่ะบางทีมันตัดเลือดอ่ะอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้ามันถ้ามัน scaling อ่ะนะ แต่ว่าเจาะเกราะยังไงก็ควรจะมีอยู่ดีครับเจาะเกราะควรจะมีไม่ว่าเล่นบอร์ดไหนก็ตามแต่ว่าตัดเลือดถ้าเล่น scaling แล้วไม่มีอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ถามว่าควรจะมีไหมมันควรจะมีอยู่แล้วทุกบอร์ดที่เราเล่นนะอืม ครับ แล้วก็ไอ้ invested เนี่ยมันให้เราเก็บเงินแปดสิบใช่ไหม แต่จริงๆเราเก็บแค่เจ็ดสิบได้เพราะมันจะนับมันจะนับตอนที่มันเริ่ม turn นะครับเพราะงั้นมันเป็นแปดสิบพอดี
The Star Guardian's plans never go wrong.
เอาง่ายๆคือผมไม่ แพ้ใครแล้วอะผมจำได้ว่าผมไม่แพ้ใครเลยผมเล่นหกหกหกสี่หกแล้วผมก็จบเกมเลยนะครับคือหลักๆมันเป็นประมาณนี้แหละความเก่งอะแต่งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูตอนหลังๆเลยดีกว่า
Face light, dweeb.
ว่ามันแบบมันแซบมันแซบหลายแค่ไหนอะอันนี้คือสู้กับบอร์ดหลังๆแล้วอะ item ก็เป็นแบบนี้เนาะขึ้นเวลขึ้นอะไรมาคือมันชิลอะ คือบอร์ดมันเก่งมากนะแบบไม่มันไม่มีใครเอาลงเลยนะครับ อืม เดี๋ยวรอรอดูบอร์ดเมกบอร์ดเมกคือ cap เหมือนกันบอร์ดเมกก็คือ cap เหมือนกันบอร์ดที่เจอ
Follow my voice.
นี่ครับ รอเบิ่งเลย หลักๆคือต้องหา fan service ให้ได้แหละแต่ผมบอกวิธีหาไปแล้วนะ ซึ่งมันหาไม่ยากครับหาไม่ยาก เนี่ยบอร์ดเมกก็คือ cap นะโรเนะสองไซร่าสอง คือ cap หมดนะครับ แต่คือไม่มีภาพเลยเว้ย
The Star Guardian's plans never go.
คือแม่งไม่มีภาพแบบ ไม่มีเลยอะ ไม่มีใครไหวเลยอะ แต่เวลาเล่นบอร์ดซาย่าถ้าเรามาเล่นใน spot ที่มันถูกต้องอะมันเป็นภาพนี้อยู่แล้วพอซาย่าต้นเกมกลางเกมมันเก่งแล้วถ้าสมมุติเราแบบ cap board ตอนหลังๆแบบหยิบทรัพยากรทรัพยากรมาถูกอะมันจะเป็นภาพนี้แหละเหมือน footage ครั้งที่แล้วเหมือนกันซาย่าก็แบบนี้เหมือนกันเพราะว่าตัวละครมันเป็นตัวละครที่ damage ไม่ขาดแล้ว damage มันมันมันไม่ไม่ได้เบาด้วยช่วงต้นเกมอะแล้วมันมี heal มีอะไรทุกอย่างคือตัวละครมันครบหมดอะ แล้วมันยิ่ง buff มาด้วยรอบนี้มันก็เลยยิ่งลั่นนะครับเนี่ยดูดิมัน ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวเลยจริงๆนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเล่นเวอร์ชั่นธรรมดาก็เล่นได้นะเดี๋ยวผมจะลงโพยไว้ให้แต่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะ เราเราเราไม่ต้องไปแย่ง Protector กับ Smolder ไม่ต้องไปแย่ง Protector กับ เอ่อ เคทลินยูมิ หรือว่าพวกแบบ จินที่มันกำลังฮิตตอนนี้นะเราไม่ต้องแย่งหรอกเราก็เล่นกับเอ่อแบชชั่นเหมือนเดิมนั่นแหละซึ่งซาย่าเนี่ย เป็น comp tier ศูนย์จุดห้า ในตอนนี้แล้วกันผมให้ว่า ศูนย์จุดห้า นะครับถ้าเล่นมาดีๆมัน win lobby ได้ง่ายมากแล้วก็ไอ้ top four top four อยู่แล้ว top four แน่ๆอยู่แล้วถ้าเล่นมาถูกนะแต่ว่าจะที่หนึ่งไหมบางทีถ้ามันเจอ comp ลั่นมากๆแบบเจอจินลั่นๆ damage มันก็สเกลไม่ทันก็เรียบร้อยนะครับหลักๆเป็นประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ว่ากันใหม่เจอกันเดี๋ยวลงโพยให้เย็นๆนะครับมันก็เย็นแล้วแหละตรงเนี้ยก็เดี๋ยวลงเห็นคลิปนี้ปั๊บก็น่าจะลงโพยเลยแล้วกันนะครับโอเคและเดี๋ยวพรุ่งนี้มี comp หนึ่ง เป็น comp เซนน่านะครับแต่ว่าเซนน่าเนี่ยมันเก่งใน ที เอฟ ที แต่ใน Golden เนี่ยมีคนหลายคนไปเล่นแล้วมันไม่เก่งนะครับมันเป็นเพราะว่ามันยังเหลือความลับอีกหนึ่งข้อนะครับที่ผมจะเอามาเปิดเผยภายในวันพรุ่งนี้ให้นะครับเดี๋ยวไว้ว่ากันเจอกันกับทุกคนมากครับ และหากใครนะครับที่ต้องการโปรแกรม Emulator เล่นเกมมือถือบน พี ซี นะครับผมแนะนำเป็น LDPlayer นะครับพาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเล่นเกมโทรศัพท์ต้องการเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์บน พี ซี นะครับ LDPlayer ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ลื่นเร็วแล้วก็ลื่นไหล smooth มากๆนะครับเพื่อนๆจะไม่ lag แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปรับสเปคให้มันตรงกับคอมพิวเตอร์ของเราเนาะมีเกมมากมายครับผมให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับหากเพื่อนๆจะเล่น Golden Spatula บน พี ซี นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นใน LDPlayer เนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับ shop นะครับให้มาอยู่ข้างล่างได้ด้วยนะครับโดยการที่เราปรับโปรแกรม LDPlayer เนี่ยให้เป็น Tablet View นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเล่นเกม Golden Spatula ผ่าน Emulator LDPlayer นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถไปกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ